รงเดชภูเพชร The for the water water
Water water คือ drink ring ring นะ
น้ำน้ำ
ครับ
I have the drinking to with Mister ทศพรสิทว
ทศพรสิเธอ
เบิ่งที่ละพอจะเด็กเบิ่งที่ละเอา
ครับ นั่นดูแลเด้อนะครับ
สีลูกสีนางก็มีคนหามคนโจมเอาขึ้นเบิ้งคอยเราอิสาโอ้ข่อยกูไม่คือต้นเจ้าของเถอะบาด
คุณอา เอ่อ บ่ได้เกิดเฮาสองคน
เก้าอี้ไม่ตัวนี้มันจักสิทธิ์ปานนั้นโอ้มีคนหอบคนหามคนที่ละ
ท่านทศพรสีทอง
ทศพรสิทว
จารึกพลไก่
ถ้าเบิ่งเด้อจะน้อยแดดสิแง่เพิ่นเพิ่นก็สิตูดขึ้นมาคือเก่า In the border to the A C Milan for the Kansu with the border pictures โคกสะอาด The score is two one
เอาเอาพูดเนี่ยเอาเราเอาเราเด็กเอาเราเอาเราเอา
ขณะนี้เป็นบานปรับใหม่เป็นบานทุ่ม เสื้อสี กาบบัวเป็นไฟในทุ่มก็คือหมู่หกแต่ว่าทุ่มมาตรงจุดผู้คักแน่และซองซอดบอกว่าให้เอาไปทุ่มใหม่ การทุ่มนั่นก็คือว่ามันเลยหกโมงแรงไปชั่วโมงหนึ่งเฮินทุ่ม
โอ้เนี่ยเห็นไหม ความหมายมันต่างกันนะ
มัน
หนึ่งทุ่มนะครับครับ
มันเหมือนกันกับย่ามนั่นแหละครับ
ห้ามทุ่มนะครับเกินหนึ่งทุ่มห้ามทุ่ม
ครับ
เฮ้ย
ขณะนี้เป็นบานปรับใหม่ของทีมเสื้อสีกาบบัว ผู้ขับแนและสองซอดบอกว่าให้เสื้อสีแดงจึงครึ่งนั่นถอยออกมาให้ ฮอดสิบเก้า สิบเก้าก็คือ เก้าจุดหนึ่งห้า เมตร ขอขอบมกขอบใจไปยังพนักงานจัดตั้งท่านสุเรียนสีทอง หัวหน้าห้องการองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสาร แล้วก็ขอบมกขอบใจไปยังท่านรองจัดตั้งแป๊ะ แล้วก็ หัวหน้ารองหัวหน้าห้องการเนาะท่านพุมสิทธิ์ มีชัย
ครับท่านผู้มีชัยยังไม่มายังไม่มา
ยังบอก
ยังไม่มา
ท่านตาแสงป้อกะบ่ท่านเห็นหน้าเนื่องจากว่าพากำลังตาดอยู่
ตอนนี้ ท่านให้ ท่านพลักหลอดคำมาแทนครับท่าน
โอ้ท่านไพรัตน์หลอดคำมาแทนแล้วท่านรองเกิง
ครับ ลอง
เมื่อวานนี้ฮะ
ลองเบิงลองเบิง
ลองเบิ่งบ่
อ่า
อันเมื่อวานนี้ หางเครื่องเสียไปใส่แล้ว ได้ยินข่าวว่าเพิ่นนัดไม้กับหางเครื่องอยู่สองคน เขานายเราลอดถ่า แนมงวกหาจนคอลอยก็ยังบ่ทันเห็นอยู่ นัมเบอร์เก้าของทีมหมู่หก มาให้กับนัมเบอร์สิบนัมเบอร์สิบคืนให้หมู่นัมเบอร์เก้าเอาแล้ว หกเก้าหกเก้านัมเบอร์สามอุดวันทาลีตรงนี้เข้ามากลางให้กับผู้เล่นฝ่ายเดียวกันหมายเลขสี่ถือยกชกไปแล้วเรียกชกแล้วก็โอ้ยทั้งสุกทั้งยู่ทั้งดึงทั้งหยุม
โอ้ ขนาดคู่แรกครับขนาดคู่แรกขนาดนี้นะครับ นะครับ อ๋ออ๋อ ดูสนามนะครับนะเห็นไหมท่านรองประธานสภานะครับ
สวัสดีครับโอ้
ขอบคุณครับ อาชีพบ่ ยังนะครับ
มีจุกมีเจ็บครับนี่ถ้าการปฐมพยาบาลก็คืองัดตัวขึ้นมาอย่างนี้
ขอต้อนรับนะครับ ขอต้อนรับท่านรองประธานสภานะครับท่านเนวินสีทองนะครับ
การจุกครับ
เพิ่นว่าดูดูเชิงก่อน ถ้าได้จะอาชีพเพิ่นว่า
ถ้าการดึงแงกขึ้นมาอย่างนี้จะทำให้ กระบังลมที่ลิ้นปี่ขยายตัวก็จะทำให้ไม่ไม่จุกครับบ้านเราเรียกแค้นนะนะมันแค้น
แค้นอ่ะแปลหน่อยแค้นแค้น
มันแค้นคือมันหายใจเข้าก็ไม่ได้หายใจออกก็ไม่ได้นะครับ มันแค้นครับ
แค้นนะ โมเมนต์บ่ให้บ่แค้น
ครับอ๋ออันนั้นโกรธแค้นครับ
ครับอันเดียวกันนะ
อันนี้แค้นมันเอื้อกเอื้อกนะ
เอือกนะ
เอาละครับหมู่สามหมายเลขยี่สิบเก้า ตัดภาพไปที่ภาษาอังกฤษ Mister Border for the
หมายเลขหกโอ้โห
number six Shaka.
เช็ค อ๋อภาษาอังกฤษนะครับ